สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางวัดใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะปางค่ะ
อ๋อน้องมะปางนะครับ แต่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อตามสาม
อ๋อชื่อตองสาม เอาครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะพาน้องๆเด็กๆนะครับ มาเล่นที่สนาม ซับแวร์เหรอ อยู่บริเวณที่ทะเลสาบนะครับ นี่เลยครับเป็นสนามที่มาตรฐานนะครับ อยากให้ น้องๆเด็กๆนะครับ มาเล่นนี่ครับมาดูน้องๆครับเล่นไหมฮะอันนี้ก็เป็นทีมงานของ วอน Channel นะครับ นี่ครับนำโดยน้องมั่นใหม่นะฮะ ตามด้วยน้องมะปางและก็น้อง มะเหมี่ยวนะครับ วันนี้ได้มาเล่นสนามจริงนะฮะ นะครับมาดูทักษะนะครับโอ้โห นี่ก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะ นี่ครับมาดูลีลาน้องมะปางครับตรงที่โอ้โหนี่เป็นแอ่งกระทะเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ เป็นสนามที่ได้มาตรฐานนะครับมี slope มีขึ้นภูเขาด้วยนะฮะสนามแห่งนี้นะฮะ อยากให้น้องๆมาเที่ยวนะครับ อยู่ที่ทะเลสาบนะครับ ท้ายเกาะนะครับ อำเภอสามโคกของเรานี่เองนะจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่น้องมะปางครับคิ้วเหลือเกินครับวันนี้
ขอนั่ง
การเล่นโรลเลอร์เบลดเนี่ยก็มีสิ่งอุปกรณ์และป้องกันด้วยนะฮะ นั่นคือหมวกนะครับที่สำคัญนะครับ ส่วนสนับ หัวเข่าแล้วก็ไอ้สนับศอกนะครับ สำหรับน้องๆในกลุ่มนี้ครับ ก็คงไม่ได้ใช้นะเพราะความสามารถและก็ นะครับการเล่นเนี่ยเคยชินแล้วฮะ อันนี้ก็ได้พี่หนึ่งครับเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ น้องหนึ่งนะครับเป็นพี่เลี้ยงครับน้องมะเหมียวมาเองแล้ววันนี้โอ้โห ลูกไทยโค้งตรงแอ่งกระทะเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูอีกสนามหนึ่งนะฮะก็อยู่ติดกันนะเป็นสนามจักรยานนะครับ เป็นสนามจักรยาน BMX นะ นี่เป็นการเล่นของไม้บอร์ดนะฮะ มาชมนะครับจักรยานนะครับ มาแล้วครับโอ้โห อย่างไวนะครับจักรยานนะครับ ยอดจริงๆนะฮะ มาแล้วครับ แหมคนเล็กนี่พลิ้วเหลือเกินนะฮะ นี่ฮะตองหนึ่งหมดสภาพแล้วฮะตอนนี้ ไปไม่รอดแล้วฮะ
เนี่ยไฮไลท์เลยไฮไลท์
<laughs> เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร ฮะ
คราวหลังต้องเอา BMX มาปั่นแล้วล่ะ ปั่น BMX แทนดีกว่า
อ้าวไม่ไปแล้วตอนนี้แค่ขาดแล้วนะอ้าวท้อแท้แล้ว ไม่กล้าลุกขึ้นนะฮะ
พอแล้วแม่หนูกินน้ำ เทน้ำให้หน่อย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมครับ
อ๋อชื่อน้องบีมอายุกี่ขวบครับเนี่ย
15ครับ
อ๋อ15เล่นไอ้ขี่จักรยานนี่มาได้กี่ปีแล้ว
อันนี้เพิ่งจะหัดเล่นครับ
ฮะ
หัดเล่น
นี่เพิ่งหัดเล่นเหรอ
ตามจริงหนูเล่นสเก็ตบอร์ดครับ
อ๋อที่จริงเล่นสเก็ตบอร์ด โอ้โหทำไมฝีมือขนาดนี้เนี่ย จักรยานนี่ซื้อมาเท่าไหร่คันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ6,000ครับ
ไอ้คันเนี้ยนะ มันเป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับจะเจ้าของร้านเขาซื้อมาให้
อ๋อ แสดงว่าเรานี่เก่งที่สุดในบรรดาแถวเนี้ยนะ
เดือนหน้าก็ได้ลงแข่งครับ
อ๋อเขาจะมีการแข่งขันอีกเหรอ ที่นี่อะนะวันที่เท่าไหร่
ประมาณเดือน2 เดือนครับ
อ๋อสนามขอแนะนำชื่อสนามนะสนามแห่งนี้ชื่ออะไร
สนามท้ายเกาะเลสครับ
อ๋อสนามท่าเกาะเลสชื่อจริงชื่อสนามเองเนี่ย
ชื่อสนาม
ซับแวร์
ซับแวร์อา อะไรเนี่ยหนูจำไม่ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็เล่นเป็นทั้งสองอย่าง เดี๋ยวจะพาน้องๆมาให้สอนบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องชื่อน้องอะไรนะ
น้องบีมครับ
น้องบีมนะจะติดตามน้องบีมได้ที่สนามแห่ง ท้ายเกาะเลสนะครับที่ซับแวร์สนามแห่งนี้ ปั่นจักรยานทั้งจักรยานทั้งอะไรฮะ
สเก็ตบอร์ดครับ
สเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดเล่นเป็นไหม
ก็พอเล่นได้ครับ
อ๋อพอเล่นได้นะ อ่ะขอลาแค่นี้กันสวัสดีครับ ความสามารถพิเศษนะฮะนี่นั่งได้ด้วยนะฮะ นี่ สุดยอดจริงๆ นี่ครับเดี๋ยวมาชมสเก็ตบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาแล้วครับตอนนี้ส่วนจักรยานนะครับมีน้องๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่พลิ้วเหลือเกินนะฮะ โอ้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ มาแล้วครับจักรยานนะครับลูกนี้ หมายเลข1314ได้ไปแล้วครับลูกนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ ดูสเก็ตบอร์ดอีกคนหนึ่งนะครับน้องคนหนึ่งนะครับ นี่ครับใครอยากมาฝึกฝนนะครับอยู่บริเวณที่ท้ายเกาะอำเภอสามโคกของเรานะฮะ นี่แหละครับนี่ความไวและเก่งกาจจริงๆโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะจักรยานคันนี้นะโอ้โห ไม่มีแตะเบรกเลยนะฮะ ไปแล้วครับตอนนี้ไปเองแล้ว มาดูน้องมาปางกันน้องมาปางน้องมาปางโอ้ยสะดุดกับพี่กันนะ น้องมาปางโรลเลอร์เบลดนะฮะไปเจออะไรนะ
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดนะครับ
สเก็ตบอร์ดไม่มีเบรกเลย
มาดูภาพบรรยากาศนะฮะ บริเวณใกล้ๆสนามนะครับ มีร้านกาแฟนะครับชื่อว่าอะไรนะ
บ้านเชือก
ร้านบ้านเชือกนะฮะ
บ้านเชือกคาเฟ่
บ้านเชือกคาเฟ่นะครับบรรยากาศ
บรรยากาศสวย บรรยากาศดีด้วย
นี่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปชมทะเลสาบนะฮะ มาดูจักรยานนะครับรุ่นนี้นะครับโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็น เก่งมากนะครับเคยชิงแห่งสนามนี้ สุดยอดจริงๆนะฮะดูที่ฮะ ไปเลยฮะเป็นสนามแข่งขันนะเมื่อปีที่แล้วนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆนะคนนี้นะฮะ สวัสดีครับสาวๆสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงมั่งวันนี้มาเล่นที่นี่
เหนื่อยมาก
ฮะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเราเคยเล่นที่
มากเลยนะคะ
เรียบๆใช่ไหมแล้วมาเจออย่างนี้
ปวดขา
ไม่ใช่ค่ะปวดหลังค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันเป็นพื้น slope
อ๋อนี่แหละคือสนามแข่งขัน ก็นานๆมาเจอสนามที่มาตรฐาน
สนุก
สนุกใช่ไหม แล้วน้องมะเหมี่ยวเป็นไงน้องมะเหมี่ยว
ร้อน
อาจจะเป็นลมแล้ว
สวัสดีจี
หิวน้ำ
ฮะ
เลย
อยู่น้ำเดี๋ยวแม่เอามาให้
ง่วงจังเลยมากเลย
เดี๋ยวเราจะ ออกจากสนามปุ๊บเราจะไปเล่นเลาะทรายอะไรทะเลสาบอ่ะเขาเรียกทะเลสาบใช่ไหมอ้าวทำไมจับกบอีกแล้วคนนี้ <laughs> ผิวจริงๆนะไปแล้วฮะ
ชอบจับ เขาชอบกินกบแล้วก็จับ
จับกบอยู่เรื่อย อ้าวนั่นตัวอะไรมานู่นน่ะ
มาเล่นเบส
ฮะ ตัวอะไรนะมานู่นน่ะ มาดูดิ โอ้โห มนุษย์ต่างดาวมาแล้ว นี่โรลเลอร์เบลดนะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไฟอีเกิล
ฮะ
ไฟอีเกิล
ไฟอีเกิลนะ โอ้มันมีล้อขนาดล้อ มันมีไฟด้วยไหม
มีค่ะเขาแต่งค่ะเขาแต่งหนูไม่ได้แต่งค่ะ
มีด้วยเหรอ แล้วของบ้านใหม่อ่ะ ยี่ห้อเดียวกัน
ค่ะ
รองเท้าแตะ
โอ้ย
อันนี้
อันนี้สวยมากเลย
เจ้าหญิง
สีเขียนเจ้าหญิงนะฮะของน้องมะเหมียวเจ้าหญิงของน้องไหม
สีดำ
สีดำนะฮะ
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
เอาสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะขอลากันเพียงแค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอฝากช่องนะฮะ
ช่องอะไร
อ้าววอน Channel
ช่องวาน Channel ก็อย่าลืมกด subscribe
กดอะไรฮะ
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
พอดีอะไร
เย้
ต้องไม่เก่งมากต้องไม่
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผู้ ช่วยติดตามนะครับ
เหนื่อยมากเลยวันนี้ต้องเขียนหนัง